โลกออนไลน์มันทำให้ง่ายมากที่เราจะสามารถสื่อสารแล้วก็connect กับผู้คนใช่ไหม แต่ว่าในทางกลับกันมันก็ง่ายมากที่จะไม่สื่อสารเหมือนกัน การ ghosting ตอนนี้มันกลายเป็น norm ไปแล้ว เราดูstory คนอื่นเรากับมันเป็นคอนเทนต์ไหม หรือว่าเราเห็นชีวิตใครผ่านโพสต์บ่อยๆแล้วเราทักเขาไปน้อยลงไหม สิ่งที่เราพยายามจะควบคุมพยายามจะ curate แทบตายอะส่วนนั้นก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของเราเท่านั้น ยิ่งอยู่ออนไลน์ ยิ่งเหงา คนที่ดูคลิปอยู่นะตอนเนี้ยคิดว่าตัวเองติดโทรศัพท์ไหม เราคิดว่าการติดโทรศัพท์เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากไหม โดยเฉพาะในยุคนี้ ยุคที่เต็มไปด้วย AI content brain rot content short video ที่ไหลมาเป็นแบบ infinite ไม่มีวันสิ้นสุด บางคนอาจจะเคยได้ยินผลกระทบทางลบที่การติดโทรศัพท์อ่ะมันมีผลต่อสมองของเรามาบ้างแล้ว ยิ่งอยู่ออนไลน์ ยิ่งไถยิ่งด้านชา ยิ่งสมองเน่า brain rot สมาธิสั้นฉลาดน้อยลง อันนี้ไม่ได้อยากจะทำให้ทุกคนกลัวนะ ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าการติดโทรศัพท์ของเรามันร้ายแรงมากจนมันอยู่ขั้นที่แบบ ถ้าเราว่างเมื่อไหร่ปุ๊บ แล้วก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจิ้ม TikTok จิ้ม IG จนมันกลายเป็น muscle memory ในนิ้วของเรา ทั้งๆที่เรารู้ว่ามันทำให้เราด้านชาแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกโง่ลงด้วย แต่ว่าเราก็เลิกไม่ได้ จนถึงจุดที่เราโหยหาความเงียบอะเพราะว่าที่ผ่านมาที่ใช้โทรศัพท์มันไม่มีเลย แต่ว่าอีกมุมหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ยินคนพูดกันเท่าไหร่นะคะ คือเรื่องยิ่งอยู่ออนไลน์ยิ่งเหงา ซึ่งจะเป็น topic หลักของวิดีโอวันนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เรายังอยู่ออนไลน์กันล่ะ อันที่หนึ่งเลยอาจจะบอกว่าเป็น social connection ไง ให้เรายังได้ connect กับคนอื่น ๆ อยู่ หรือว่าเราใช้ในการเสพข่าวสาร หรือว่าเราใช้ในการแสดงตัวตนของเรา หรือว่าการทำงานสร้างโปรไฟล์ที่ถูกค้นพบได้ Google Search ก็บอกด้วยว่าตอนนี้เราก็ยังต้องการ validation แล้วก็ FOMO หรือว่ามี fear of missing out อยู่ อันนี้เราว่าก็จริงนะ เพราะว่าโซเชียลมีเดียมันก็ไม่ได้บังคับเราว่าเราจะต้องสร้าง Account ต้องลงโพสต์ต้องลง Story แต่ว่าที่เราใช้โซเชียลมีเดียก็เพราะว่าเพื่อนของเราทั้งหมดอยู่ในนั้น มันกลายเป็นพื้นที่แบบ third space ให้เราได้ไปอัปเดตชีวิตของตัวเอง แล้วก็อัปเดตชีวิตของเพื่อนๆ ดูว่าเขาทำอะไรอยู่ แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวจะกลับมาในเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะคะ Substack ชื่อว่า Your Phone is Why You Don't Feel Sexy อ่ะเขาบอกว่าโทรศัพท์มันกลายเป็น second brain second body ของเรา เขาเขียนว่าเราไม่จำเป็นต้องจดจำบางอย่าง ถ้าเราสามารถบันทึกเสียง ถ่ายรูปหรือว่าจดไว้ใน note app เราไม่ต้องดูดีในชีวิตจริง ถ้าเราดูดีใน Instagram โทรศัพท์ไม่ได้เพียงแต่ทำให้ตัวตนที่แท้จริงของเราหายไป แต่ว่ามันกำลังจะมาแทนเรา ใน part แรกของ quote เนี้ยที่เขาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องจดจำบางอย่าง เพราะว่าเราจดบันทึกมันในที่อื่นได้ใช่ไหม มันก็จะไปสอดคล้องกับเทอมทางวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่า cognitive offloading นะคะ ที่บอกว่าเมื่อเรามีเครื่องมือนอกเหนือจากสมองของเรา อย่างเช่น การใช้เครื่องคิดเลข การถ่ายรูป การจดใน note app เนี่ย สมองของเราก็จะถอดรหัส แล้วก็จำสิ่งนั้นน้อยลง เพราะว่ามันถือว่ามันไม่จำเป็นต้องจำอีกต่อไป งานวิจัยหนึ่งอ่ะเขาให้คนสองกลุ่มไปพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ไปแบบ audio tour guide นะคะ คนกลุ่มหนึ่งสามารถถ่ายรูปได้อีกกลุ่มหนึ่งอ่ะไม่ถ่ายรูปฟังอย่างเดียว ผลลัพธ์คือกลุ่มที่ถ่ายรูปได้อ่ะเขาก็จะจำองค์ประกอบภาพที่เขาเห็นน่ะได้มากกว่าสิ่งที่เขาได้ยินในทัวร์นั้นๆ ก็แสดงให้เห็นว่าการถ่ายภาพอะมันทำให้เราจำสิ่งที่เราเห็นได้ มากขึ้น แต่ว่าก็แลกกับด้านอื่น ๆ ของประสบการณ์นั้นๆ ยิ่งถ้าเราถ่ายภาพด้วยจุดประสงค์ในการเผยแพร่หรือว่าแชร์สิ่งนั้นๆน่ะงานวิจัยอีกอันนึงก็บอกว่าเราจะ enjoy experience นั้นน้อยกว่าคนที่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่ายเพื่อแชร์ เขาแค่ถ่ายเก็บไว้ให้ตัวเองดู ในส่วนที่บอกว่าคนเราไม่จำเป็นต้องดูดีในชีวิตจริง แล้วถ้าเราดูดีใน Instagram อะส่วนนี้ก็จะไปเกี่ยวข้องกับการแสดงตัวตนในโลกออนไลน์ ยังไงเราคิดว่าเราก็ต้องยอมรับว่าคนเราก็ perform หรือว่าแสดง on social media แบบ in some levels อยู่ดี perform ในที่นี้ก็หมายถึง performative ที่เราพูดถึงกันเนี่ยแหละ ขนาด photo dump ยังโดน curate มาอย่างดีเลย แล้วก็มี YouTube ที่เล่าเรื่อง performing authenticity นะคะ น่าสนใจมาก ๆ เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ใต้คลิป แล้วเราก็เคยทำ TikTok นะคะ พูดเรื่อง obsession with performance curation แล้วก็ aesthetic นะคะ ลองไปฟังกันได้ แต่ว่าสรุปสั้นๆ ก็คือเราแสดงเพราะว่า 1 เราเห็นว่ามันสามารถทำรายได้ให้เราได้มาตั้งนานแล้ว 2 มันคือการแสดงตัวตนของเรา แต่ว่าด้วย limitation ของแพลตฟอร์มอะที่มันทำให้เราแสดงออกในเชิงแค่ 2 มิติที่เรียกว่าโปรไฟล์เท่านั้นน่ะ ยังไงเราก็ต้องคัดสรรหรือว่าต้อง create ตัวเองเป็นรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง หรือว่าหลายรูปแบบอยู่ดีอะแล้วเราก็พูดถึงผลกระทบที่มันมีต่อตัวตน identity individualism แล้วก็บริโภคนิยมหรือว่า consumerism ว่ามันได้ผลประโยชน์จากการแสดงของเรายังไง หรือว่ามันส่งผลกระทบกับเรายังไง และจาก quote ที่เขาพูดว่าการมีอยู่ของโทรศัพท์อะมันทำให้ตัวตนที่แท้จริงของเราหายไป เราคิดว่ามันเป็นทั้งโทรศัพท์ แล้วก็ในการใช้โซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ Instagram ซึ่งก็จริงนะ เพราะว่าในโทรศัพท์ของเราอะมันมีกี่รูปที่เรา retouch ตัวเอง หรือว่าใช้แอปเหมยตูอะไรอย่างนี้ แล้วโดยส่วนมากอะรูปพวกนั้นนั่นแหละก็จะถูกแชร์ลงโซเชียลมีเดียเราซ่อนตัวตนที่แท้จริงของเราที่เราอาจจะมองว่ามันไม่ได้สวยงามออกจากโซเชียลมีเดีย ซึ่งเราก็คิดว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ปกติไปแล้ว มันคงไม่มีใครอยากจะมาแชร์รูปตัวเองร้องไห้ลงโซเชียลอะไรขนาดนั้นหรอกมั้ง แต่ว่าเราเป็นใครถ้าเราไม่ perform ล่ะ เหมือนที่เคยพูดไปใน TikTok นะคะว่าคนเราทำตัวเองเหมือนเป็น Museum of Ice Cream ที่ฉันจะแต่งตัวแบบนี้ วันนี้ฉันจะไปที่นี่ฉันจะต้องได้รูป เราใช้ชีวิตโดยอยู่ใน moment นั้นจริงๆไหม หรือว่าเราคิดไปก่อนแล้วว่าวันนี้จะลงรูปแบบไหนอะไรยังไง อันนี้ถามเล่นๆนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ apply กับทุกคน จากที่พูดไปอ่ะเราก็รู้แล้วว่าตัวตนในโซเชียลมีเดียของเราอ่ะมันไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามจะควบคุมพยายามจะ curate แทบตายอะส่วนนั้นก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของเราเท่านั้น หรือว่าในกรณีที่เรา performative ขั้นสูงสุดอะมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวตนของเราเลยด้วยซ้ำก็ได้ ยังไงคนก็จะไม่สามารถ perceive เราเต็มๆได้หรอก เราก็จะถูกบีบแล้วก็ถูกมองผ่านรูกุญแจเล็กๆ แล้วเราก็ทำแบบนั้นกับคนอื่นเหมือนกัน เราก็มองเขาผ่านรูกุญแจเล็ก ๆ เหมือนกัน แล้วมันส่งผลต่อความสัมพันธ์กับตัวเองและก็ผู้อื่นยังไง ก็เลยจะมาถึง topic เรื่องนี้กันนะคะโซเชียลมีเดียแล้วก็ความสัมพันธ์หรือว่าความห่างเหินกับผู้คน โลกออนไลน์มันทำให้ง่ายมากที่เราจะสามารถสื่อสารแล้วก็connect กับผู้คนใช่ไหม แต่ว่าในทางกลับกันมันก็ง่ายมากที่จะไม่สื่อสารเหมือนกัน เช่นการ ghosting ตอนนี้มันกลายเป็น norm ไปแล้ว หรือว่าในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆ ก็เริ่มมีสิ่งที่เรียกว่า watchers หรือว่าผู้มองนะคะ การที่เราใช้โซเชียลมีเดียมันไม่ใช่แค่เราเป็นผู้ถูกมองนะ แต่ว่าเราก็เป็นผู้มองหรือว่าเป็น watchers ชีวิตของคนอื่นๆ เหมือนกัน Substack ชื่อว่า Stop Looking at Each Other นะคะ เขาเขียนว่า เรากลายเป็นผู้ชมของกันและกัน ตัดสินกันจากระยะไกล เรากลายเป็นผู้เก็บเกี่ยวข้อมูลของกันและกัน รู้ว่าใครไปที่ไหน เมื่อไหร่ และกับใคร เราถึงขั้นกลายเป็นผู้กดขี่ทางดิจิทัลของกันและกัน เราสร้างมุมมองที่จำกัดว่าใครเป็นแบบไหนจากสิ่งที่พวกเขาโพสต์ และเมื่อพวกเขาทำอะไรที่ไม่สอดคล้องกับภาพลักษณ์ที่ถูกกำหนดไว้ เราก็จะลงโทษพวกเขา คุณตกหล่นหรือว่า you fell off ฉันเป็นแฟนคลับ แต่ว่าคุณไปไกลเกินไปแล้วนะ unfollow ซึ่ง quote ทั้งหมดที่เราพูดเมื่อกี้นี้เรารู้สึกว่ามัน apply ได้ต่อคนที่เราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น เจอกันนับครั้งได้ หรือว่าคนที่เราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะคะ อย่างเช่น content creator celebrity หรือว่าคนที่เคยทำงานที่เคยเจอกันไม่กี่ครั้ง หรือแม้กระทั่งคนที่เราเคยสนิทแต่ว่าเราไม่ค่อยได้คุยแล้ว เราสร้างความสัมพันธ์ฝ่ายเดียวหรือว่า parasocial relationship ต่อคนพวกนี้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แท้จริง ไม่ใช่ว่าการที่เรา engage ทางโซเชียลมีเดียกับคนที่เราชอบอะจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ แต่ว่ายังไงมันก็ไม่มีทางเหมือนกับความสัมพันธ์ในชีวิตจริง เฟรย่าอินเดียนะคะ เขาเขียนบนเว็บ After Babel ว่า พวกเราหลายคนไม่มีเพื่อนแล้ว เรามีผู้ติดตาม เราไม่ได้ใส่ใจชีวิตของกันและกันอย่างลึกซึ้ง เราใช้ชีวิตไปกับมันราวว่ามันเป็นคอนเทนต์ เราไม่มีคนที่สามารถแสดงความเปราะบางด้วยได้ เรามีคนที่เข้ามาดูสตอรี่ของเรา มันยากที่จะบอกว่าเรามีความซื่อสัตย์จริงๆ หรือว่าเราเป็นแค่คนที่หวังว่าเราจะกดไลค์รูปของเขาตอบ อันนี้มันก็ไม่สามารถ apply ได้กับทุกคนแหละ แต่ว่ามันก็จริงในระดับหนึ่งเหมือนกัน ก็เลยอยากจะชวน reflect แล้วก็ให้ทุกคนถามตัวเองดูนะคะ จาก quote เมื่อกี้เนี้ย เราดูสตอรี่คนอื่นเรากับมันเป็นคอนเทนต์ไหม เราเป็น watchers หรือเปล่า เรารู้แล้วว่าคนนี้ทำอะไรอยู่เพราะว่าเขาลงสตอรี่หรือว่าเราเห็นชีวิตใครผ่านโพสต์บ่อยๆอะแล้วเราทักเขาไปน้อยลงไหม อะไรหยุดให้เราไม่ทักเขาไปอะบางทีทั้งสองฝ่ายอาจจะอยากเจอกันอยากจะคุยกันอีกรอบก็ได้นะ แต่ถ้ากับคนที่เราสนิทขึ้นมาหน่อย มันก็จะมี possibility ว่าเรามีความคาดหวังแบบหนึ่งต่อคนเหล่านั้น เช่น ยกตัวอย่างจากชีวิตจริงของเรานะคะ ในวันที่เราลงรูปรับปริญญาโทที่ต่างประเทศอะแล้วเพื่อนในไทยของเราที่เราให้status หรือว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันระดับหนึ่ง ไม่มีการ congratulation เราเลย หรือว่ามีน้อยคนมากที่ทำแบบนั้นแบบเพื่อนคนไทยนะ เราก็เริ่มคิดแล้วว่าเขาเป็นเพื่อนของเราจริงไหม หรือว่ากับแฟนนะคะทำไมแฟนถึงไม่ลงรูปเราเลย หรือว่าทำไมเราลงรูปอะไรแล้วแฟนไม่มากดไลค์เลย หรือว่าไม่มากด story ของเราเลย เป็นแฟนเรานะทำไมไม่ support กันไม่รักกันแล้วหรอ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ แต่เราก็เชื่อว่ามันก็คงจะมีความคาดหวังอะไรแบบนี้ที่เกิดขึ้นกับพวกเราโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอะคนเราก็ไม่สามารถจะ available ให้เราได้ตลอดเวลา ความคาดหวังว่ามันจะต้องมีการให้และการรับที่มันเท่าเทียมกันเป๊ะๆในโซเชียลมีเดียมันไม่ realistic การสนับสนุนโดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะมันไม่สมเหตุสมผลแล้วก็ไม่มีอยู่จริง ความสัมพันธ์ที่แท้จริงอะมันไม่ได้เกิดขึ้นผ่านหน้าจอ แต่ว่ามันเกิดขึ้นผ่านการที่เราเอาตัวเองไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นในชีวิตจริง ทำความรู้จักกันหลายเดือนหลายปีนะคะ ผ่านความจริงใจแล้วก็วินัยที่ไม่ได้มีใครมาปรบมือให้เหมือนบนโซเชียลมีเดียแต่เมื่อเราอยู่ในยุคดิจิตอลเนี้ยโซเชียลมีเดียอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการ connect กับคน ขอมาแบบ voice over นะคะ เพราะว่าที่พูดอยู่ในคลิปอาจจะไม่เคลียร์มาก เราเล่าว่าเราทำดีท็อกใน IG แล้วก็ TikTok ไป 5 วัน ใน 5 วันนั้นน่ะเราก็ไม่ได้เห็นชีวิตของใครเลย แล้วก็ไม่ได้มีเพื่อนมาคุยกับเราทางไลน์เลยด้วย ไม่มีใครทักมาเลย แล้วเราก็ไม่ได้ทักใครไปด้วย เพราะว่าตอนนั้นเราก็ต้องการความเงียบ แต่ก็มีคุยกับครอบครัวกับแฟนอะไรอย่างนี้อยู่ เราก็แชร์ให้เพื่อนฟังว่าเออจริง ๆ เราก็เพื่อนน้อยเหมือนกันนะ เพื่อนก็เลยแชร์ว่าจริง ๆ แล้วเพื่อนเราอะ connect กับคนผ่าน IG ด้วยการ reply story เห็นว่าเขามีอะไรที่ชอบเหมือนกันก็ reply แล้วบางทีก็แชทหลักๆใน IG DM เลยด้วย เราเลยสังเกตว่าคนยุคนี้หลายคนอะก็น่าจะทำแบบนี้ไหม คุยทาง IG เป็นหลักคุยทางโซเชียลมีเดียแต่ถ้าเราเป็น watchers อะแล้วเราไม่ engage กับคนที่เรารู้จักในชีวิตจริงเลยอะ statement ที่บอกว่ายิ่งอยู่ออนไลน์ยิ่งเหงาอะก็อาจเป็นจริงได้ แต่แบบเนี้ยมันก็แปลว่าถ้าไม่มีโซเชียลมีเดียแล้วเราจะ connect กับใครได้ไหมอะเป็นคำถามที่น่าคิดนะคะ แต่ว่าในเมื่อเรามีโซเชียลมีเดียแล้วอะเราสามารถใช้โซเชียลมีเดียในการ intentionally connect กับคนใหม่ๆ ที่เราอยากจะรู้จักหาจุด common แล้วก็ทักไป แต่ว่าสำหรับกับเพื่อนเก่าเพื่อนปัจจุบันอะเราก็สามารถ connect ด้วยวิธีอื่นๆ ได้อย่างเช่นการไลน์การโทร เราไม่จำเป็นต้องใช้ Instagram หรือว่า TikTok หรือว่า Facebook ก็ได้ อันนี้อยากให้ทุกคนลองทำดูเหมือนกันแบบ social media detox ก็ได้ 5 วัน 4 วันก็ได้ เราดูว่าเรา connect กับคนอื่นอะเรา keep in touch กับคนอื่นด้วยวิธีอะไรกับใครบ้าง แล้วมันทำให้เรารู้สึกยังไง แล้วเราเหงาไหม แล้วเราไปเจอ TikTok หนึ่งที่เขาบอกว่าคนเราอะต้องการ human connection อยู่ละเราต้องการ community เราต้องการที่จะ belong แล้วการใช้โซเชียลมีเดียมันเป็น micro doses of validation มันเป็น micro doses of connection ผ่าน like ผ่าน comment that's why คนก็เลยยังใช้โซเชียลมีเดียอยู่ แต่บางที extreme มาก ๆ มันก็กลายเป็นว่าเรา perform เพื่อสิ่งพวกนี้ มันก็จะกลับไป point เดิมนะคะ performance แบบการแสดงตัวตนของเราในโลกออนไลน์ อันนี้คือคิดสดเลยจริง ๆ ทุกคนมาแชร์ได้นะว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้ ในประสบการณ์ของเราเราก็รู้สึกว่ามันมี watchers เต็มไปหมดเลยในชีวิตของเรา ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่โซเชียลมีเดียมันมีความวุ่นวายเต็มไปหมด ทั้ง AI content ที่ทำให้เราแยกความจริงกับความ fake อะยากกันขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรือว่ามีมสลับกับข่าวการเมืองสลับกันไปมา information overload แบบที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในยุคที่โซเชียลมีเดียมันไม่ได้โดนพูดถึงแค่ promise ในเรื่องการสื่อสารที่ง่ายขึ้นแล้ว แต่ว่ามันกลายเป็นว่าการสื่อสารที่มากเกินไปทำให้สมองของเราทำงานแย่ลง ความจำสั้นสมาธิสั้น แล้วก็กินแรงแล้วก็เวลาในชีวิตของเราในการเสพแล้วก็การ perform สุดท้ายแล้วอะคำถามที่ทุกคนต้องตอบให้ได้คือ เราต้องการให้ชีวิตเป็นของเรามากเพียงใด บทความ How to End Your Extremely Online Era ใน Substack นะคะ เขา reference Anthony de Mello อีกทีหนึ่งว่า ถ้าคุณทรมานแต่คุณไม่พยายามทำอะไรกับมัน คุณต้องทรมานมากกว่าเดิม ทรมานจนเรารู้สึกไม่ไหวกับสิ่งนั้นๆ จนเรายอมที่จะเปลี่ยนสำหรับการติดโทรศัพท์ก็เหมือนกัน เราอาจจะคิดว่าเราไม่ได้ติดขนาดนั้น มันไม่ได้มีผลกระทบกับเราขนาดนั้น ซึ่งถ้าใครเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะก็ดีนะคะ แต่ว่าพอเราคิดจะเปลี่ยนแล้วอ่ะเราก็ต้องพยายามสู้ที่จะเลิกติดมันจริงๆ จากการทำอย่างอื่นทดแทนนะคะ เพราะว่าการที่เราไม่ได้แตะโทรศัพท์แค่ 3-4 ชั่วโมงอ่ะอาการติดโทรศัพท์มันไม่ได้หายไปไหนหรอก อาจจะหันมาอ่านหนังสือนะคะ ใครที่อ่านอยู่แล้วก็อาจจะอ่านเล่มที่ยาวหรือว่ายากมากขึ้นสำหรับคนที่ไม่ได้อ่านก็อาจจะเริ่มอ่าน อย่างเช่นเราก็เริ่มอ่าน essay อ่านบทความ หรือว่าเราสร้างหรือว่าเราประดิษฐ์อะไรบางอย่างแทนก็ได้ เช่นการถ่ายรูปกล้องฟิล์มทำ junk journal หรือว่าทำคลิปอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน ผู้เขียนเขาบอกว่าถ้าเราสามารถอยู่กับตัวเองเท่านั้นโดยที่ไม่มีโทรศัพท์ได้ สามารถฟังเสียงความคิดความรู้สึก แล้วก็พบปะความจริงของตัวเองได้อะคุณจะอยู่รอดและต้องการการมีอยู่ออนไลน์น้อยลง ความจริงของเราอาจจะเป็นด้านที่เราไม่อยากยอมรับมัน เช่น จริง ๆ เราไม่มี hobby เลยนี่นา จริง ๆ เรามีเพื่อนน้อยมากเลยนี่นา จริง ๆ เราไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนกับครอบครัวเราเลยนี่นา หรือว่าความจริงแล้วเรามีความกลัวอะไรบางอย่างที่ทำให้เรายังต้องอยู่บนโซเชียลมีเดียบทความนี้เขาก็แนะนำวิธีการเลิกติดโทรศัพท์อยู่นะคะ จริงๆมันก็มีหลายเว็บที่แนะนำแหละทุกคนลองไป search ดูได้ เราจะลิงก์ทุกอย่างที่อ้างอิงไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ขอให้โชคดี <laughs> มีความคิดเห็นยังไงกันก็สามารถแชร์กันมาได้นะคะ และอันนี้ก็จะเป็น YouTube Video Essay อันแรกของเราด้วย